180เหมือนกัน ไปขมครับ อันนี้ก็ถั่วลิสงถั่วดิน ผักชีงามใหญ่งาม
ปลากระไดแต่หมู
กับปู
เออสบายดี
โอ้แม่ค้ามันกำลังแบ่งเทาอยู่ครับ
มาผู้เดียว
เอาครับเอาสุกงามๆ
ได้เห็นดิ
หอยโลเท่าไหร่แม่
โล50
แป้งนะปู กินแล้วลำปูมีพ่อปูอยู่ เดี๋ยวค่อยหารอบก่อน
40นะ
ครับเดี๋ยวพายางเราเบิ่งจะหน่อยกัน ได้อย่างแล้ว
ได้กระปู
ได้ปู
ได้กระปูมาแกง
เอาไปป่นก็ได้เนาะ
ป่นก็ได้ป่นกระแซ่บ
มาตะไคร่มาหาซื้อปูครับ
ต้องอันครบสองก้อนๆเนาะ
ขายทั้งปีกทั้งส่งครับ กระเทียม หอม
โลหนึ่ง
หอมกระเทียมโอ้เห็ดกับผักหวาน เริ่มเห็นผักหวานแล้วครับ ปลา ตัวนี้ก็เป็นอย่างไรครับปลา มีปลาเยอะ เริ่มเห็นผักหวานออกมา
ถามได้จ้า
หวานเริ่มมีแล้วเนาะ
พี่ยายเนี่ยไหมสาบาท
เอ๊ะเรากำลังคิดให้
อันพามดิจานเท่าไหร่คะ
อันไหนจะทำ20 บาทจ้า3 จาน 50
จานละ9ครับ ผักหวานก็ได้
ผักหวาน50 บาทจ้า
ผักหวาน
ทุกอย่าง 50 บาทเลยจ้า
50 บาท
พริกก็20 บาท3 จาน 50จ้า
อันนี้ก็แม่น
แม่นจ้า
ค่อยเอาตัวนี้แหละมาอ้อมเบิ่งคือจะอ้อมใส่หมูกัน
อ้อมสมุนสามชั้นบอกครับโอ้แซ่บ
เลยจ้า
ชื่อดอก
แซ่บอ้อม
แซ่บครับแซ่บ
ถ้าปะไว้ให้มันเน่าอีกหน่อยหนึ่งแห้งแซ่บ
เนาะ
แม่นมันชินัว
หากินยากจะได้ครับวันนี้
จ้า
นี่เป็นเงินเหรียญ
จ้าแห้งมากไปยายยายทอน ขอบคุณจ้า
มีกับผักสะเงง ผักสะเงงออกดอกแล้วครับ ปลามีกบ มีปลามักบงมักบวบ ครับมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาย่างน้ำกันเด้อ ทุกคนครับมาเดินตลาดก็เพลินเพลินดีเด้อครับมาเดินตลาด มีแนวเบิ่งแนวคุยครับ
มะนาวไรมี
ผักกาดนี่ก็งามๆเลยดิ
บ่เห็น
สะอ่อนผักสวย
เงินหน่วยมาก
ปลาบ่ครับปลาได้ใหญ่เด้อโลละ80 บาท ได้เลย ว่า ปลาในไข่ไข่โลละ 80 บาทตัวสุดท้าย
ปลาครับปลา อะไรตัวใหญ่ๆ
ปลาในครับปลาใน
ปลาใน
ปลาในปลาแก้วปลาพอ
ครับ ปลาแก้วกับซาวบาทนะ
ครับถุงละ20 บาท
ละซาวบาท หรือเสี่ยวเอาแต่หัวก็ได้
ซาวเดียวซาวเดียว หัวละ10 บาทสามหัวซาว
ครับ ลงทุนซาวบาทได้เต็มหม้อเลยครับ กินอิ่มครับ
ต้มยำหัวปลา
ขายได้ก็60ครับ กระสอบปลาก็หลายผักก็เยอะครับหน้านี้
หัวปลาหัวละ10 บาทสามหัวซาวครับเป็นต้มยำ
บรรยากาศกับตลาดไทยลาวบ้านนาดเช้าวันนี้ครับ
ของบ้านเฮาท่าผมนี่ครับ ทุกกันครับปลาบ้านเฮาเบิดไอ้ปลาน้ำคลองตัวเดียว เดียวกันครับตัดต้นให้ ตอนนี้โลละ80 บาท
โอ้บักเพชร มา โอ้อะโวคาโดหน่วยใหญ่เนาะ ใกล้ โล40บักเพชรเจ้าเด็ดซะ
ให้โล70
ครับบักเพชร70ครับ รับประกันเพชรเนาะ น้องก็สิว่า บ่ซื้อกับพี่ซิมเบิ่งเด้อติ มาทางนี้ มาด้านนี้นี่หอมไส้กรอกเลย หอมไส้กรอกมาลูกชิ้น ลูกชิ้นขายดีเนาะ เจอปลาดีเกลือกบครับ
ไหนคะไหนจ้าถามได้ทางนี้จ้า กาโกบค่ะ
กบเกลือกบ
ผัดเผ็ดค่ะผัดเผ็ดค่ะ
อ้าวมันอย่างใหญ่
อันนี้ขี้ยางค่ะ จุดไฟค่ะ
ที่ยาง
ค่ะ
ไปอ่อยไฟเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าในกลิ่นได้ดิ
เรียกว่าปลาหมึกแห้ง
<laughs>
โมแมนค่ะเนาะ
ครับ
สงสัยว่าเป็นพริกเพียงลำไส้นะครับพี่น้องมาแวะชม ดูอันไหนแปลกหูแปลกตาไถ่ถามกันได้
ตลาด นัดไทยลาวบ้านนาดเนี่ยก็จะมีสอง
ความพอใจครับพี่น้อง
ชั้นครับ ด้านล่างที่ติดริมโขงนี่ก็จะ
เขาบอกว่าอยากดีเอาอย่างไรแบบไหนก็มีครับ
เป็น แม่ค้าลาวครับ
เงินทองเป็นของพระเจ้าข้าวของเราเอาไว้เลี้ยงชีวิตหาเงินมาได้หามาเพื่ออะไรครับพี่น้องทำกันเอาไว้หากันเอาไว้ในทุกวันนี้เราทำไว้เพื่ออะไรครับ
มาทางนี้กับแม่ค้าไทยก็จะขายอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จะมีของขาย
ถ้าไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง
ครบคนเดียว
เป็นไงอาจารย์
สุขภาพของเราต้องดูแลรักษานะครับ
ครับ
<laughs>
จะสร้างอนาคตให้ลูกหลานตัวท่านเองเนี่ยต้องบำรุงรักษาสุขภาพให้ดีก่อน
ครับ
จะได้เห็นความสำเร็จของลูกหลาน
ครับผัก
กากชอบไปปลูกบ่มีเนาะ
ครับเดินสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุง
ไหน
กับผักขะแยง
คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ยายนี่บอกบ่มี
สนใจเกี่ยวกับสมุนไพร
ได้
ต้องการศึกษาหาความรู้หรือต้องการยาสมุนไพรเอาไปรักษา
มีผักมีกล้วย
โรคภัยต่างๆมาดูนะครับ
มัดละ 20 ครับ
มีกันมากมายหลายชนิดครับ
หาผัก คนหาผักไปปลูก
จ้าผัก
รักษาโรคได้หลายอย่าง
บก ปลูกยามนี่แหละครับ
หรือจะ
มัน
อ๋อ
เป็นทางด้าน
ขึ้นดี
เบี้ยเป็นเบี้ย
สมุนไพร
มันงาม
กะหล่ำปี
รักษาตกขาวเราก็มีนะครับพี่น้อง
ครับ
ปลูกแล้วมัน
สำหรับผู้หญิง
ปลูกแล้ว
ไม่ได้ฉีดยาอาจารย์มัน
ตกขาวนะครับ คนเรา
ไม่ได้
ไม่ครับ
ได้หลายชนิดครับ
มันต้องฉีดยา
ไม่ว่าจะเป็นตกขาว
อันนี้
มันต้องช่วยมันหน่อย
มันปลูกปลอดสารหมดเลยครับ
เหลืองตกขาวตกแดงตกขาวคันขาวติด
ไม่ได้ฉีดยา
บ่อยากฉีดยานี่เลย
เชื้อ หรือว่าขาวพักขาว
ไม่
ปลูกยามนี้มันบ่ได้ฉีดครับ
ได้ฉีด
เพราะดูตกขาวคนเรา
ปลูกยามนี้
โอ้ยามนี้บ่
มันงามอยู่แล้ว
ถูกตรงไหนมัก
ได้ฉีดดิ
ครับปลูกยามหนาว
จะเปื่อยตรงนั้น
เอาอย่างเดียวป่ะครับ
บางคนก็พันไปทั่วก็มี บางคน
เคยซื้อ
พันเข้าไปในช่องคลอดเลยก็มี
โอ้สมุนไพรเนาะตรงนี้
บางคนก็คันบางคนก็เปื่อย บางคนที่เป็นตกขาวนะครับปล่อยไว้นานๆอาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้
ค่อยเอามือนั้น วางคงอันนี้อะไรเนี่ย
สมุนไพร
สำหรับคนที่เป็นตกขาวบางคนเนี่ยไหลออกมาตามช่องคลอดตลอดเวลาใสๆก็มีครับเหมือนอย่างกับน้ำคาวปลา
อันนี้ แบบขวดน้อย
ยาดมยาลมยาหม่อง
แต่ว่าไม่ อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าเพิ่งเป็นครับ
ซื้อของหมดแล้วก็มาดมยาดม <laughs>
แต่ว่าตกขาวชนิดนี้มักจะเป็นหาย
สวัสดีครับ
สำหรับคนที่ตกขาวธรรมดานะครับ
อาจจะขายหมู ขายเนื้อหมูครับ
ถ้าเป็นตกขาวคันเนี่ยถูกตามแขนถูกตามขาถูกตรงไหนคันตรงนั้นครับพี่น้องหรือพันไปทั่วก็มี สำหรับคนที่เป็นตกขาวคันปล่อยไว้นานๆนะครับอาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ อาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ หรือว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกได้ง่ายๆเกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีมดลูกอักเสบ ผู้ที่ว่าปีกมดลูกมันช้ำมดลูกมันบวม
ครับปรากฏ
ยกของหนักๆมักจะปวดท้องน้อยปวดเอวมีตกขาวไหลออกมาทางช่องคลอด เกี่ยวกับมดลูกไม่ดีมดลูกอักเสบนะครับ
ปรากฏว่ายังไม่ตาย
เชิญครับ
<laughs>
เรามีสมุนไพรรักษาครับ
ก็มีหมูปิ้งครับวันนี้ก็จะมี
บางคนเรานะครับ
ของอยู่
รอบเดือนมาไม่เป็นปกติ 2 เดือนมาทีหนึ่ง 3 เดือนรอบเดือนมาทีหนึ่ง
ของกินหลายอยู่ครับ ตลาดนัด ไทยลาวบ้านเฮา
กระปริบกระปอยคล้ายกับน้ำล้างชุดเนื้อล้างผ้า มาค่อยๆแล้วก็หายไปเลย คนที่เป็นมดลูกไม่ดีนะครับ
ขนมจีบเกี๊ยวครับ
ทำให้รอบเดือนไม่ปกติบางคนก่อนมาแต่ละทีสำหรับผู้หญิงเรานะครับพี่น้องปวดเอว มากครับปวดเหมือนเอวจะขาด
ส้ มปลาน้อยครับ
ปวด
จ่อม ภาษาอีสานเรียกว่าจ่อมปลาครับ
ส้มปลาน้อยเด้อแม่ตัวนี้จ้าเอาข้าวปุ้นบ่จ้า
20 บาทครับ20 บาท
โอ้จ้าจ้าจ้า
มาค่ะส้มปลาน้อยเด้อจ้าเด้อ
เอา ส้มปลาน้อยจ้าปูทรงเครื่องจ้า
ปูทรงเครื่องก็มีค่ะตัวละ 20 บาทจ้าส้มปลาน้อยมั่ม
จ้าตัวนี้ จ้าแซ่บจ้า
ส้มปลาน้อย
เนื้อจ้าข้าวปุ้นก็10 บาทจ้า
ปูทรงเครื่องจ้าอันนี้เป็นแจ่วหนังเค็มค่ะอันนี้เป็นส้มปลาน้อยค่ะอันนี้เป็นหม่ำเนื้อ
โอ้เป็นจัง อ๋อ
ปูทรงเครื่องและ
จ้า
ส้มปลาน้อย
มี
อันนี้เป็นปูทรงเครื่องจ้า
ชุดนี้กับพี่รักไก่พี่แก้ปวด
จ้าเอาหม่ำเนื้อก็อร่อยจ้า
ครบทุกอย่างจ้า
รักษาไขคอแก้
ปูทรงเครื่อง
สุกแล้วค่ะมันสุกแล้วค่ะ
เส้นตึง
โอ้แบบสุกค่ะจ้า
มักพันฮอดกระตักเอาไม้
แบบสุกแต่ว่าส้มปลาน้อยยังไม่สุก
ผู้ละแก้วสองแก้ว
กำลังตักใหม่ๆเลย
แจ่วหนังเค็มค่ะ
ปวดขากินที่
ตักใหม่ๆเลยจ้าทำใหม่ๆสดๆทุกวัน
เจ็บเส้น
20 บาทจ้า
จ้า
ฟรี
ทำตอนนี้ขายตอนนี้เลยครับ
จ้าแม่เอาแจ่วหนังเค็มแม่
หายกับอ่างกับฟรี
จากตอนนี้
ครับ
อยู่นี่
ขายตอนนี้เลยจ้า
จ้าอาจจะเป็นหม่ำเนื้อจ้า
ไปนวดก่อน
แจ่วหนังเค็มค่ะ
โอ้ผักอะไรมา สะออนเดอะสะเดาหน้านี้นี่สะเดาอะไร ครับ เบิ่งครับบุงดูหอมอย่างโอ้ยหอมไข่นี่ข้าวจี หอมข้าวจี เบิดหน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นเริ่มออกแล้วนะ หน่อไม้กิมจูครับจากสวนเนี่ยครับข้างหลัง จะมีสวนหน่อไม้ มาอากาศเริ่มร้อนแล้ว โอ้มีแกงให้พร้อม